สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามาดูปัญหาปูเยอะเกินไปของประเทศออสเตรเลียกันนะครับ ถ้าปูพวกนี้อยู่ในประเทศไทยนะครับ ก็คงจะไม่เจอปัญหาปูมากเกินไปแน่นอนครับ วิดีโอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับ มันเป็นปูแดงนะครับ จากประเทศออสเตรเลียนะครับ มันอพยพขึ้นมาผสมพันธุ์กันที่เกาะคริสต์มาสนะครับ ฤดูกาลที่ปูแดงเริ่มอพยพนะครับ อยู่ในช่วงตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ขึ้นอยู่กับอากาศนะครับ ประชากรปูแดงในเกาะนี้นะครับ ฟังแล้วอึ้งมากเลยนะครับคุณผู้ชม มีหลายล้านตัวมากๆเลยนะครับ ถ้าอยู่ประเทศเรานะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหมครับ เมนูอะไรกันดีนะ ลองเม้นบอกกันหน่อยครับ